คือ power supply นะครับ ควันออกนะครับ ควันออก มันเป็นควันออกมานะครับ จากตัวจ่ายไฟเนี่ยครับนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ควันออกนะครับนะ ไปดูกันดีกว่า เปิดฝาออกมาไปดูกัน โอ้โหนะครับ power supply เป็นแบบ switching นะครับเพื่อนๆ แบบ switching มันจะเบาๆ น้ำหนักจะเบาๆคักระบาดต้องแกะตัวนี้มาดูครับ ต้องควันออกแถวนี้แหละ โอ้นะครับนะ ภายในตัว switching power supply นะครับเพื่อนๆ โอ้โห มีซีบวมด้วย <laughs> น่าจะควันออกตรงนี้แหละครับ แกะต่อไปอีกครับ สามตัวนะครับนะ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครฟารัดนะครับ บวมเลย ควันออกแน่ๆ จัดไปนะครับ นี่มีการโม้ต่อนะครับนะ หมื่นไมโครสามสิบห้าโวลต์ใส่เข้าไปอีก โอ้ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ใส่เข้าไป ไม่พอครับ ใส่เข้าไปอีกครับเพื่อนๆ โอ้ สุดยอด สุดยอด อืม คักระบาด หมื่นเลยนะเนี่ย เห็นไหม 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 ผมว่า switching power supply ตัวนี้ต้องไฟไม่ตกแน่ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ สุดยอดแน่ๆเลย ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลย ปั๊บ ออโต้ ปั๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าก็คงจะไม่ควันแล้วล่ะ เฮ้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  ไม่ควันแล้วนะครับ ซีมันแห้งนะครับ พวกน้ำยาพวกอะไรต่างๆ มันก็อยู่ไม่เป็นที่แล้วมันก็ มันก็ควันออกนะพูดถึง นะครับ โอเคเลย เพื่อนลองดูนะครับ เผื่อของเพื่อนอาจจะคล้ายๆกันนะ กู้ชีพกู้ภัยวิทยุสมัครเล่น อาจจะใช้งานอยู่แล้วมันควันออกมาก็ดูๆหน่อยนะครับ เผื่อมันอาจจะคล้ายๆกันเนี่ยนะ ในเครื่องนี้เห็นเป็นซีบวมนะครับ อย่างอื่นก็ดีหมด โอเคนะครับ แล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ